สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บถั่วลิสงกันนะครับ ถั่วลิสงตรงนี้ ผมปลูกพร้อมกับข้าวโพด หลังจากเก็บข้าวโพดหมดแล้ว ก็เหลือถั่วลิสง ซึ่งข้าวโพดเก็บหมดไปประมาณสัก ยี่สิบวันหรือร่วมเดือนแล้ว ถึงคิวจะเก็บ ถั่วลิสงซึ่งว่าพร้อมแล้ว ก็ ดูนะครับ การเก็บถั่วลิสง ต้องใช้วิธีโยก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  ถอนถ้าถอนทันทีทันใด ไอ้ตัวที่แน่นมันก็จะขาดหลุดไปฝังอยู่ใต้ดินมันก็เสีย นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ข้าวโพดไอ้ถั่วลิสง โอเคใช้ได้ถึงไม่ดีมากก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ไอ้ที่ออกจากรากโดยตรงเนี้ยแก่ได้ที่แล้วจะรู้ว่าแก่หรือไม่แก่ใช้วิธีบีบดูนะครับถ้าบีบแน่น แน่นลักษณะนี้แสดงว่าแก่ได้ที่แล้ว ในส่วนที่ออกจากรากนะครับจะออกเป็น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 พุ่ม ครับ ออกเป็นพุ่มสวยงามดีไอ้ส่วนที่ออกจากกิ่ง เช่นอย่างตัวนี้ เห็นไหมครับ ออกจากกิ่ง หนึ่งสองสามออกจากกิ่ง ข้อที่สามของกิ่ง ก็ ยังไม่แก่เท่าที่ควร แต่ก็พอใช้ได้อยู่แต่ถ้าเราอยากได้เยอะๆอยากให้ผลผลิตดีๆไม่ให้มัน อยากให้แก่พร้อมๆกัน ไอ้ส่วนที่ออกจากกิ่ง แล้วก็ เราให้แก่ก่อนซึ่งถ้าเราให้ออกจาก ไอ้ที่ออกจากกิ่งมันแก่ ไอ้ตัวนี้ตัวที่ออกจากรากเนี่ยมันจะแก่มากกว่าเพราะฉะนั้น เลือกเอานะครับว่า เราจะเอายังไง ถ้าเราเลือกรอเอาจากกิ่ง ระยะเวลาการเก็บเกี่ยว มันจะช้า มันจะยืดออกไปอีกนะครับแต่ถ้าเอาจากรากโดยตรงนี้ก็ โอเค มันก็จะแก่ก่อนเพราะว่ามันออกก่อน ที่ รากที่ออกจากกิ่งนะครับออกจากออกจากกิ่งนี้มันจะแก่ช้ากว่า แต่ว่าเราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอายังไงถ้าเราจะรอรอให้ไอ้ที่ออกจากกิ่งนี้แก่พร้อมๆกันก็ต้องใช้เวลาระยะเวลานานหน่อยนะครับ ไอ้ส่วนตัวนี้อ่ะ ไอ้ส่วน ที่ผม ถอนตอนนี้อ่ะ ระยะเวลาก็ประมาณสักร้อย สามเดือนกว่านะไม่ยังไม่ครบสี่เดือนนะครับถ้ารอให้สี่เดือนก็ กลัวว่าจะมีแมงมีอะไรมาเจาะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า โอเคแค่นี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะถอนไปเรื่อยๆ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
จะแนะนำวิธีถอนนะครับถอนให้ได้ผล เพื่อให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย รวบ กิ่งทุกกิ่ง มารวมไว้กระจุกเดียว แล้วการถอนก็ ใช้วิธี ค่อยๆโยกนะครับ อย่ากระชากถ้ากระชาก ถ้ากระชากทันทีทันใด ไอ้ส่วนที่แน่น มันมันก็จะขาดฝังดิน ขาดฝังดินก็เสียไปซึ่งเราหาไม่เจอแต่ถ้าเราก็ใช้วิธีโยกเช่นนี้นะครับเช่นว่า นะครับ ใช้วิธีโยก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  ครับ นี่ครับใช้วิธีโยกโยกโยกอย่างนี้ มันก็ไม่มีเสียนะครับมัน ติดมาทุกฝัก ทุกลูกนะครับ มันไม่มีเสีย แต่ถ้าเราใช้วิธีกระชากเลย ไอ้บางส่วน บางส่วนที่มันขาดไป ดินมันแน่นฝังกลบลึก เราเอาไม่ได้ถ้ามันกระชากรากมันจะขาดแล้วหัวหรือฝักมันก็จะเสียไป การถอนก็ต้องใช้วิธี กระชากเบาๆนะครับ